สวัสดีครับ my name is ตุน
ครับ ตูน
วันนี้เรามาไหนเนี่ย ตลาดปลาบางแสนใช่ไหม
เธอแต่ไม่ต้องไปที่เยอะๆอะ
<laughs> นี่ไงเขาตกแต่งสไตล์อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย โอ้ สไตล์ญี่ปุ่น ใช่ไหม ก่อนเราไปเดินเที่ยวบอกเพื่อนๆนี้อย่าลืมเลย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆด้วยครับไปเลยครับบ๊ายบาย
เอ้ย bye bye แล้วจบแล้วจบไปเลยเหรอ จบไปเลยตัดจบไปเลยไม่ต้องเข้าอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
เข้าโอเคไป
ลง ลงพาจำลอง เอาตัวนั้นญี่ปุ่น
มีโกนปลาท่องโกด้วย
นี่
มากเลยน้อง เพราะมันจะนั่งตรงนี้ได้
อุ้ยเขาสูงมาเป็นอุลตร้าแมนอ่ะ
ข้างในมันก็จะเป็นโซน อาหารแต่มีอาหารแบบออกแนวอาหารไทยอาหารตามสั่งหมูสะเต๊ะ แมงกะพรุนย่างหมึกช็อต มีซาซิมิด้วย มีหลายอย่างเลย น้องตูนไปทางไหนก่อนดี อันนี้มี จริงๆมันเป็นขนมจีนปะขนมประเทศจีนอะไรอย่างงี้ปะ ก็มีปิโป้กรอบที่กำลังฮิตกันตอนนี้เลย <laughs> เข้าซอยนี้ก่อนเลยไหม นี่มีข้าวเนื้อย่างเนื้อออสเตรเลียมีร้านขนม ร้านของเล่น อันนี้เป็นชิกกี้ชิปพวกไก่ทอดอะไรพวกนี้ค่ะอันนี้เป็นพวก แซลมอนดองกุ้งดอง มีหอยเชลล์อบชีสด้วย โอ้แล้วก็มีอาหารทะเลสดด้วยน้องตุน คีบกันจะสดๆเลย ว้าว อ๋อนี่เป็นอาหารทะเลตรงกลางเลยเนี่ย โห
เฮ้ย
อันนี้อะไรอ่ะ
จะได้สิ
ปลาหมึกเขาดูดกระจกอ่ะ
ใช่ไหมลูก
เห็นตาเขาหลับตาปะเนี่ย เอ้ยลืมตาแล้วค่ะ
<laughs>
<laughs>
ขอโทษครับ
แล้วก็เขาจะทำเป็นซาซิมิให้ด้วยปะ ควาย โหมีปลาอยู่ในตู้แบบนั้นเลย มีหอยเม่นด้วยป้า
นี่ไงหอยเม่น
ชุดละ120ป่ะ ห่อหมกทะเลป่ะห่อหมกไส้
ใช่ใช่ใช่
ต่าง
ห่อหมกทะเลปลาอินทรีนะเนี่ย
ๆเฮ้ยข้าวคลุกปูแกะ
ร้านอะไร ข้าวคลุกปูแก่
เออน่าสนใจนะเนี่ย อุ้ย
อันนี้อะไรเนี่ย
หมึกช็อตหมึกช็อต
หมึกช็อตหมึกช็อต น้องอาจจะทรมานนิดหน่อยหรือมากเลย อันนี้หมึกช็อต สดๆเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกหมูปิ้ง
เอ้าระวังลูก อันนี้เป็นราเมงนะ
อันนี้เป็นร้านอะไรมาราเมงอ่ะ
ราเมงข้าวหน้าหมูข้าวราดแกงกะหรี่
หรืออาหารตามสั่ง น่าจะเป็นพวกอาหารของพวกญี่ปุ่นเนาะ
ใช่ใช่
สไตล์ญี่ปุ่น
อ๋ออันนี้อาหารทะเลทำให้ด้วย
อันนี้ก็จะเป็นพวกอาหารทะเลสด
ปูยังเดินอยู่เลยน้องตุน
ๆนี่อันนี้เขาแกะสดๆเลยมามะนึ่งสด
ใช่ เปิดเตาเลย
ๆอ๋อ
ฮึบ
สดมากเลยมามะ
อันนี้เราเข้าไปแล้วเนาะ
ใช่เราเข้าไปแล้วเราเข้าไปแล้ว
ซอยแรกเลย ต่อไปเราไปฝั่งนู้นกันดีกว่า
ต่อไปเป็นโซนตรงกลางแล้วเนาะ โซนถนนตรงกลาง
ต่อไปเป็นโซนกลางแจ้งแล้วน้องตุน
ใช่ ไหนดูสิโอ้กลางแจ้งก็สวยอยู่นะ
มีค้างกุ้งด้วย
ก็จะมีที่นั่งพักส่วนใหญ่ถ้าเกิดมานี่แนะนำให้มาช่ว
ช่วงเย็น
งเย็น
น่าจะสวย
นะสวยและ
นั่งได้หลายโซนด้วย
ไม่ร้อนด้วย
ใช่ใช่ วันนี้ร้อนมาก
ไม่ร้อนไม่ไหว
น้องตุนโหยหาไอศครีม
ไหนร้านไอศกรีมอยู่ไหนลูก
หนักมาก หาดิหาสิ
เดินไปสิเดินไปสิ
ไหนร้านอยู่ตรงไหนตรงนู้นก็มีเปล่า ไหนดูดิดูดิฝั่งนู้นมีเปล่า
มีร้านกอซิลล่าลูกอยู่มุมนู้นเปล่า อยู่มุมตรงท้ายนั่นไง
เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไป
ไปเดี๋ยวเราเดินทะลุตรงนี้ไปก็ได้ลูก
เดินตรงกลางไหมหรือจะเดินไงดี
ทะลุ เดินเดินตรงกลางเข้าไปเลย
นี่น้องตุน
อันนี้เป็นอีกโซนหนึ่งเนาะ
ใส่ปลา
โอ้ร้านนี้ด้วยเหรอ นี่ก็มีติมเดินเข้าไปอย่างนี้ไปลูกไป
มีเมลอนญี่ปุ่นปั่นด้วยน้องตุน
อันนี้เป็นอะไรมา
เมลอนปั่น
นี่ผลไม้เนาะผลไม้ปั่นพวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ตุนนี่ไง
สมูทตี้ โอ้ไอติมปลาขนมปลา
ไอติมปลา เอาไม่เอาเหรอเขาใส่ไอศครีมไว้ข้างในปากปลา
นี่ของม้าอะไรอ่ะ โอ้โห
โอ
นี่ข้องจริงของปลอมเนี่ย
อันนี้ละของจริง
ใช่หรือเปล่า
ของจริงของจริง
ใช่เหรอ
ไปไหนลูก นี่เดี๋ยวเดินตรงไปใช่ปะน่ะ เห็นเปล่าข้างหน้าใช่เปล่า
ก่อนได้
ด้านนู้นเนี่ย ตรงเนี้ย
อ๋อ
น่านั่งมากเลย
ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งอีกเนาะอีกโซนหนึ่ง
ใช่ นี่ไงน
อะไรลูก้
องตุน
นี่ไงไอศครีม
กินเปล่า
เจอยังลูก พลังหมดแล้วใช่ไหม ไปเราพักกินไอติมกันก่อนเนาะ
มีเล
สัมภาษณ์หน่อยครับร้อนไหมครับ
ร้อน
รอกินอะไรอยู่ครับ
เรากินไอติม
โอ
ไอติมมายัง้ลูก
ยมาแล้ว
ไอติมมาแล้วเหรอ
ไม่ได้ใส่อะดิถ้าเลือกคนจะเลือกไอ้นี่ไม่ได้
อ๋อ
อะ ใส่จับตรง
อันนี้เป็นตัวอะไรมา
โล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 
ทั่วไปเลยเนาะ ขายของทั่วไปใช่ไหม
กิ๊ก น่ารัก ขนมเด็ก
อืม ชินจังไงแล้วลูก
ป้า
เฮ้ยหมึก อะไรอะหมา
หมึกกล้วย
หมึกกล้วยซาซิมิ
กั้งกระดาน
กั้งกระดาน
แล้วก็หอย
หอยมะระนี่เหมือนมะระปะ
ลองไหม
อะไรอ่ะ
ปลาหมึก
รอ
ปลาหมึกจุ๊บจุ๊บ
ดูบรรยากาศครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลย
อืม เยลลี่ไงน้องคุณ
อ๋อนี่ร้านอะไรมา
ร้านซีฟู้ด
อ๋อจันซีฟู้ดแอทบางแสน
อ๋อนี่ไงน้องตุน
เดี๋ยวไปดูซิตรงนั้นอะไรเนี่ย นี่ไงลูกนี่ไงนี่ไงนี่ไง ที่วิปครีมมาเยอะเนี่ยโอ้โหวิปครีมแน่นมาก
นี่ไง ที่หนูแอบดูเขาเมื่อกี้
แน่นมาก ใช่ไหมลูก ไม่เอามันเยอะเกินไป ร้านอะไรเนี่ยมาคนเยอะมากเลย
โอ้น้องตุน ไอติมอ่ะ
เอ้า ทำไมเราไม่กินร้านเนี้ย
<laughs>
เราจะลองทุกร้านอย่างนี้ไม่ได้นะมา
อ้ำกินราเมงเหรอ
อะไรครับอะไรครับน้องตุน
กินอะไรอ่ะ
ราเมง
กินราเมงเห
กินอะไรลูก
ราเมง
รอ
ราเมงเหรอ โอ้โหอร่อยไหม
อร่อย
พลาดแล้วเราอะ
เป็นชาเนาะ กินชา
เป็นสลัดชี่ชานม
มันคืออะไรนะมา
เป็นไอซ์
มีไข่มุกด้วยเหรอ ใช่ปะ
ใช่
ราเมงแบบหวานเหรอ <laughs>
โอ้ย
แล้วก็มีพวกชาครับกาชาปองเนาะ
ใช่
เต็มเลย เยอะมากเลยลูก มีตู้แลกเหรียญด้วย ไปเลยมาตอนนี้เลย
มี 10 เยนอีกแล้วปะ
โดลาเหรอโดลายากิใช่ไหม
ไปไหนอะลูก
ไม่ใช่
อืม
นี่อะไรอ่ะ
สไตล์ญี่ปุ่น
อืม
เดินไปลูกเดินไปเดินไปลูกเดินไป อะไรนะ นี่เครปเย็น
เคปเย็นใช่ไหมลูกอันนี้เป็นเคปเย็นเนาะ
มีชาบูหม่าล่าน้องตุน ขายเป็นขีดฟรีน้ำซุป
เดี๋ยวนี้เขาโอนพร้อมเพย์ได้เกือบทุกร้านแล้วเนาะ
ใช่ ร้านนี้น่ากินนะ
ดูสิดูสิ
คัพนูโดล
มาม่าเอามา
นี่ไงที่ป้าถามว่า น่ากินจัง
โอ้ใช่ น่ากินมากเลย ไม่งอกบาร์บีคิวเนาะ
ครับครับ ฮะ น้ำส้มที่ไหนอะลูก
ไปไหนต่อ
เหลือล็อกสุดท้ายตรงนู้นแล้วปะ
ไปดูล็อกสุดท้ายกันดีกว่า คน สถานที่ถ่ายรูปก็เยอะเนาะหมาเนาะ
เยอะเยอะ
เป็นออกธีมเกาหลีเกาหลีหน่อย
มองคุณ เดินตรงไปครับ ไปลอดรูตรงนู้นดีกว่า
มีไม่เอ่ยหรือทางออกแล้ว
น่าจะทางออกแล้วปะ
คือทางออกแล้วไป ก็น่าจะประมาณนี้นะหมามา
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวมีที่ไหน
อาหารหลากหลายอยู่เหมือนกันนะ
ดีๆอาหารเยอะ
อืม
อาหารขนมหวานเนาะ
ใช่
ขนมก็เยอะ
น้องคุณหิวน้ำอีกแล้วอะ
โอเค
น้ำส้มร้านไหนครับไปดูหน่อยสิ
โอเคเดี๋ยวเราไปกันก่อนเนาะหมามาเนาะ
บ๊ายบายดีกว่า
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนลูก
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย เดี๋ยวเจอร้านไหนดีๆเดี๋ยวเราพาไปดูอีกเนาะหมามาเนาะ
จ้ะ
โอเค ไปก่อนครับ
อันไหน